วิธีให้อาหารก็จั่งซี้แหละครับ เทไปเลย เดี๋ยวมันก็กินของมันเอง เคี่ยกินของมันเอง ราดมันไปจั่งซี้แหละครับ
โอ้ครับ
นี่เดี๋ยวมันก็
หนูประมาณจักโตครับนี่
บ่อนี่ก็ตกสี่สิบแล้วครับ
ฟังเสียงฟังเสียงก๊อบจ๊อบก๊อบจ๊อบก๊อบจ๊อบครับผม โอเคครับ หนูขนสวยขนงามเนาะ
ครับ
น้ำหนักดี อันนี้ก็ผสมพันธุ์อยู่นะครับเนาะ
ครับครับนี่
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะโตกว่าบ่แล้วครับนี่
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับมื้อนี้สิพามาเบิงฟาร์มเลี้ยงหนูครับผม อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับอำเภอวังโป่งนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเขามาพูดคุยนะครับ ถึงวิธีการเลี้ยงนะครับ วิธีการดูแลนะครับ ผสมหนูยังไงเลี้ยงหนูยังไงนะครับเนาะในการเริ่มต้นเลี้ยงนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเขามาพูดคุยครับ คุณพี่เลี้ยงหนูกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมจิต วังคีรีครับ
ครับผมเลี้ยงหนูมานานยังครับคุณน่ะ
อ่า ประมาณปลายปีหกหกสองครับ
หกสองเนาะ
ครับ
ปีนี้หกสี่ประมาณเกือบสองปีละ
ครับครับ
ความสนใจในการเลี้ยงหนูครับเริ่มต้นจากไหนครับลองเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะ
คือ อันแต่ก่อนก็ขับรถอยู่กรุงเทพ
ครับผม
ครับ กรุงเทพบัดนี้โควิดมันมา
อืม ครับ
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
กลับปัจจุบัน
กลับมาเลยไอ้ว่าสิเฮ็ดหยังดี เข้าไปเบิ่งใน YouTube
ครับผม
ว่าไปเห็นอันคลิปเลี้ยงหนูนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยอยากลองเลี้ยงเบิ่งกับเขา
ครับ
ก็เลยศึกษามาครั้งแรกก็สั่งมาอันสิบชุด
ครับ สิบชุด
ครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกห้าชุด
ครับ
ชุดหนึ่งก็มันมีสาม สามตัว
อืม
ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวแม่สองครับ
ครับอันนั้นคือเป็นจุดเริ่มแรกเนาะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็ขยายแล้ว
เป็นประมาณร้อยบ่อนะครับ
ลอยบอภายในเวลาเกือบสองปีนะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวหนูนะครับมันเป็นยังไงครับมันมีสามขาหรือสี่ขาอ้าวทั้งนี้เป็นบอขนาดเท่าไหร่ครับ
ครับ ขนาดแปดสิบเส้นครับแปดสิบเส้น
แปดสิบเส้นสองสองบอต่อกันเนาะก่อนเริ่มเลี้ยงนี่เฮาเฮาต้องมีจังไดเนี่ยครับต้องเตรียมบอจังไดนะ
ก็ ครับ ต้องเตรียมบ่ออุปกรณ์นี่แหละ ต่อน้ำต่อ
มีสองบอต่อกันเนาะขนาดแปดสิบเส้น
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็มาว่างเลี้ยงต่อกัน
ครับ
แล้วก็มองให้กินน้ำเพิ่นก็สิมีท่อน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ใส่อิฐไว้บ่ครับ
ครับใส่อิฐแบบ
ใส่อิฐไว้ เพื่อหยังครับ
เพื่ออันหลบซ่อน
หลบซ่อน
หลบซ่อนเพื่อไอ้เพิ่นออกลูกออกเต้ามามันจะได้ บัดเฮาเฮ็ดความสะอาดหรือว่าจั่งใดเนี่ยมันสิเข้าไปอยู่ทางในครับ
ครับผม อืม
ป้องกันการตกใจ
อืม ฝั่งทางนี้สิเป็นหยังครับ
ฝั่งนี้สิเป็นบ่อขุนครับบ่อขุนครับ
บ่อขุน
บ่อขุนนี่ก็
ใส่ไว้จักโตขนาดบ่อเท่าไหร่ครับ
อันนี้ใส่ไว้ยี่สิบสี่ตัวครับขนาดบ่อกับความยาวก็ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ความกว้างก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบนี่แหละครับ
ครับผม ตอนนี้เป็นจั่งใดนะครับ มีคนเข้ามาถามแวะเวียนแหน่บ่ครับ
มีครับมีมีมีมาเรื่อยๆแล้วครับ
มีมาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ให้ อาหารอิหยังเขาแหน่ครับผม
ให้อาหารคือเป็นข้าวโพด
ข้าวโพด
เน้นข้าวโพดข้าวโพดผสมไอ้ หัวอาหาร
ครับ ผสมจั่งใดน้อ
ข้าวโพดข้าวโพดก็สองสองส่วน
สองส่วน
หัวอาหารก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
เป็นสูตรที่ใช้อยู่ในฟาร์มเนาะที่เลี้ยงมา
ครับ ครับครับครับ หนูบ่เป็นโรคเป็นภัยอ้วน
อ้วนท้วน
ขนมันดี
ขายได้น้ำหนักเนาะครับเนาะ
ครับน้ำหนักดี
อันนี้หนูจักเดือนครับ
อันนี้หนูประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือน
ครับ
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเนาะอ๋อ
ครับครับ
ครับ แยกไว้แล้ว
ครับแยกไว้แล้วครับ
บ่อขุนเฮ็ดไว้หลายนะครับเนาะ แสดงว่ามีหนูหลายเนาะ
ครับหลายครับ กับบ่อหนึ่งก็ตกสามสิบ ตัวขึ้นแล้วครับ
ครับผม อ่า
สี่สิบกว่าก็มีครับ
โชว์แน่หนูคน อันนี้สลัดขนยังเนี่ย
สลัดแล้วครับอันนี้สลัดแล้ว
สลัดแล้ว สองเดือนกว่าเนาะ
ครับสองเดือนกว่าๆนี่ครับ
อืม
บ่อนี่ก็ตกสี่สิบกว่าตัวครับสี่สิบกว่าตัว
ครับผม เผื่อมีคนสนใจอยากเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาไปเป็นอาชีพเสริมได้ดี
ครับครับเป็น
หรือว่าอาชีพหลักก็ได้
อาชีพหลักก็ได้ครับ ถ้าเลี้ยงหลายๆก็เป็นอาชีพหลักก็ดีก็
ครับผม
รายได้ดีอยู่
ตอนนี้รายได้เป็นไงครับ เข้ามาเรื่อยๆบ่หรือว่าจั่งใด
ครับเข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาเรื่อยๆครับ
เนาะ ตั้งแต่เลี้ยงหนูมา
ก็มี ทำทำหนูเนื้อขายแน่หนูอบโอ่งแน่ครับพ่อแม่พันธุ์ เพิ่นก็มาสั่งจอง
มาสั่งจองเรื่อยๆ แวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
มีขายอยู่ตลอด
ครับมีขายอยู่ตลอดครับ
เพราะว่าหนูเราผสมพันธุ์ไว้หลายนะครับเนาะ
ครับ
ผสมสูตรใดนะครับคุณพ่อครับ
ก็มีหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็สองหนึ่ง
โอ้
ครับก็ให้ผลผลิตดีอยู่
ออกตัวหนึ่งจักโต
ตัวนึงก็หาตัวขึ้นไปนะครับหาตัวถึง
หาโตกันไปเนาะ
สิบตัวครับ
อืม ครับ อืม พอแล้ว
อ้าวบึ๊บนะครับ
อ่าขอเจ้าตัวหน่อย
ครับโจ้ว่า
อืม
ตัวนี้ก็ประมาณเก้าขีดแล้วครับนี่
เก้าขีดเนาะ
ครับ
ตัวผู้
เก้าขีดถึงโลแล้วครับเนี่ย ครับจะเป็นตัวผู้ครับ
หนูงามนะครับเนาะ
ครับ
อาหารยังไงครับอีกที่หนึ่ง
อ่ามีข้าวโพดนี่แหละครับข้าวโพดผสมหัวอาหาร ข้าวโพดก็สองส่วนนี่แหละครับก็ อาหารหัวอาหารก็ส่วนหนึ่ง
หัวอาหารเบอร์ใดครับ
เบอร์สองครับส่วนมากก็เป็นเบอร์สอง
เบอร์สองเนาะ ส่วนมากจะเป็นเบอร์สอง
ครับครับ
หนูขนสวยขนงามเนาะ
ครับ
น้ำหนักดี อันนี้ก็ผสมพันธุ์อยู่นะครับเนาะ
ครับครับนี่
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะโตกว่าเพื่อแล้วครับนี่
ครับ ตอนแรกเลี้ยงใหม่ๆนี่เจอปัญหาหยังแหน่บ่ครับลองเว้าให้พ่อแม่พี่น้องเขาฟังแหน่
ก็ปัญหาก็ นี่แหละครับอัน หนูมันกัดลูกนี่แหละครับ
มันกัดลูกเนาะ
ครับ
แล้วคุณน้าแก้จั่งใดครับมันคือหายได้ครับ
ก็ พยายามนะครับพยายามเปิด เปิดซุมื้อเปิดให้อาหารซุมื้อ
เปิดให้อาหารซุมื้อ
ครับมันจะได้คุ้นเฮา
อ๋อมันจะได้คุ้นชินกับเรา
ครับคุ้นชิน
ครับ
ไว้ชินกับเฮา มันสิจำจำกินได้พวกนี้
ครับอืม
มันจำกินเฮาได้มันจะคุ้นเคยไปเรื่อยๆ
ครับ เปิดให้อาหารทุกมื้อ
ครับ
เขาก็จะบ่ตกใจนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ อาๆๆ ฝาปิดก็ออกแบบอย่างดี
ครับ ครับ
เป็นกระเบื้องนะครับเนาะเจาะรู
เป็นกระเบื้องเจาะบัว
ระบายอากาศ
ครับ
ที่เห็นแขวนอยู่ข้างบนนี่คือหยังครับ
เป็นพัดลมระบายอากาศ
ระบายอากาศ
ครับเวลามันร้อนแน่หยังแน่เปิดทำความสะอาดหยังแน่เราก็
อ๋อ
เปิดไล่อากาศออกไปอะครับ
ครับผมลดกลิ่นอับเลยเนาะ
ครับ
เปิดเพลงให้หนูฟังบ่
บางบางเที่ยก็เปิดบางเที่ยก็บ่เปิด
นี่เนาะวิธีการให้อาหารเนาะครับเนาะ
นี่ครับ ครับวิธีอาหารก็จั่งซี้แหละครับ เทไปเลยบ่มีอัน อันแนวให้แนวอันแนวใส่
บ่มี บ่มีถาดบ่มีจานดอกเนาะ
ครับเดี๋ยวมันก็กินของมันเองเคลียร์กินของมันเอง
ครับ
บางเที่ย มันมันสกปรกหลายเราก็กดกวดกวดกวดมา
ครับ
มันแห้งมันแห้งมันบ่ชื้นเรากวดมาได้
อืมอืม ครับผม
เราก็ให้มันไปราดมันไปจั่งซี้แหละครับ
โอ้ครับ
นี่เดี๋ยวมันก็
หนูประมาณจักโตครับนี่
บ่อนี่ก็ตกสี่สิบแล้วครับ
สี่สิบให้จักจักกระบวย
ครับ อันนี้ก็ สองถึงสองถึงสามกระบวยสามกระบวยแล้วครับ
โอ้ฟังเสียงฟังเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
สามกระบวย
หนูขนสวยขนงามครับ ผมชมเลยว่าหนูฟาร์มนี่สวยดีแฮะครับ เพราะว่าจะบ่มีขนร่วงเนาะขนก็สวย ตัวก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ
ครับครับอยู่ในเกณฑ์ดีสวย
อืมข้าวโพดนี่มีส่วนหลายนะครับเนาะ
ครับ มันมีโปรตีนหลายข้าวโพดโปรตีนหลาย
ครับ ก็เป็นอาหารที่อยู่กับไร่กับนาเนาะ
ครับ
เขากินอยู่ตลอดข้าวโพดนะครับเนาะทำความสะอาดบ่อจั่งใดครับนี่
ก็บ่มีหยังมากมายครับก็ไม้กวาดนี่แหละครับ
ไม้กวาด
ก็ไม้กวาดก็กวาดกวาดแล้วก็ตักออก
เดือนหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
ก็เบิ่งว่ามันสกปรกหลาย
อ๋อครับ
บ่บ่บ่ถึงกับนั่นหรอกครับบ่ถึงกับเดือนหรอกครับก็เห็นว่ามันสกปรกหลายเราก็เฮ็ดแหน่ไปครับบ่เพราะว่าเราอยู่กับบ้าน
แล้วก็ ครับ
เราบ่ได้อิหยังเพราะว่าเลี้ยงเป็นอาชีพ
อืม ครับครับ
ผมเลี้ยงเป็นอาชีพแล้วครับ
ก็อยู่กับบ้านเนาะอยู่กับหนู
ครับ ครับ
ยากันยุงก็จดให้บ่
ครับ บัดกลางคืน <laughs> มันมียุงแหน่ก็จุดไล่มันแหน่
จุดไล่กันยุงเนาะ
ครับ
โอ้ครับผม
อันนี้
โอ้สวยงามสวยงามครับ
ได้ออกโทรทัศน์เจ้า อืม
สุดท้ายนี่อยากจะให้แนะนำมือใหม่นะครับเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจนะครับในการเลี้ยงนะครับเนาะอยากจะเลี้ยงอีนี้ล่ะโอ้มีใจรักระดับในการเลี้ยงครับแนะนำเขานะครับว่าต้องลงกี่บอดีต้องลงจักคู่ดีครับใหม่ๆครับ
ไม่ไม่ก็หาหรือถึงถึงสิบบ่อก็ได้หาถึงสิบบ่อเพราะว่าเราก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆว่าเราเลี้ยงไปเราก็เอาขยายพันธุ์มันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนะครับเนาะ
ครับครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจนะครับเนาะอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มครับฝากเบอร์โทรที่อยู่ไว้นะครับ
ครับอยู่หมู่บ้านตะโกงามนะครับ อยู่หมู่สิบบ้านตะโกงามนี่แหละครับอ่าเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าสองห้าสองเจ็ดเก้านะครับครับมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งกันได้นะครับ
ครับหรือว่าจะติดต่อเข้ามาขอรับพ่อแม่พันธุ์หรือว่าเป็นหนูเนื้อหรือว่าเป็นหนูอบงได้บ่ครับ
ครับ ได้ได้ครับได้ได้ครับ
อ๋อจัดส่งได้เนาะ
ครับมีมีความยินดีให้ให้คำแนะนำอ่าผู้ที่ที่เลี้ยงใหม่ครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณน้ามากๆครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ข้าวโพดนะครับเนาะ
ครับ ข้าวโพด
โอ้ให้อาหาร
ครับ
หนูปลูกเองบ่หรือรับมาจั่งใด
รับ รับ รับซื้อเพิ่นมาครับ
รับซื้อเพิ่นมาเนาะ
ครับ ครับ ซื้อมามันก็มีสดมีหยังก็ครับ มาแกะมาตากเอาจั่งซี้ล่ะครับ
ครับผม
ครับ